คลิปนี้นะคะพิเศษมากๆจะมาเล่าย้อนความหลังนะคะ ว่าแยมเนี่ยมาเป็น Blogger ได้ยังไงบ้าง คนที่เพิ่งเข้ามาติดตามแยมนะคะ ยังไม่รู้จักว่า YAMUYAMI คือใครเนี่ย เดี๋ยววันนี้เราจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังจนรู้จักกันเลยนะคะ โอเค ไปติดตามกันเลยค่ะ เพจของแยมเนี่ยคือมีทั้งหมดสามช่องทางด้วยกัน ชื่อเดียวกันหมดเลยนะคะ YAMUYAMI นะคะสำหรับชื่อ YAMUYAMI เนี่ยจริงๆแล้วมันมาจากชื่อของแยมเองนะคะ คือแยมชื่อแยมมี่นะคะ แล้วก็ตอนที่ทำงานอยู่ที่สายการบิน Japan Airlines นะคะ ตอนนั้นน่ะ คนญี่ปุ่นเขาก็จะเรียกเราว่ายามิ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 อะไรประมาณเนี้ยแยมก็เลยโอเค เดี๋ยวเรามาทำเพจดีกว่า เรียกว่า YAMUYAMI ก็เป็นชื่อของเราเองนะคะ ก็เลยตั้งชื่อประมาณนี้นะคะ ให้คล้องจองกับภาษาญี่ปุ่นนั่นเอง เริ่มมาตั้งแต่ช่วงวัยเด็กเลยค่ะเพื่อนๆ คือแยมเนี่ยเป็นคนที่รักความสวยความงามมากตั้งแต่ตอนเล็กๆแล้วนะ คือคนใกล้ตัวจะรู้หมด เพื่อนสนิท พ่อแม่มีครั้งหนึ่งอะถึงกระทั่งที่แบบว่าเราไม่เอาหนังสือที่เรียนเนี่ยไปโรงเรียนเลยนะคะ ตอนนั้นอยู่กับคุณลุงเนาะ คุณลุงก็แบบจับตรวจกระเป๋าอะทุกคน แล้วพอเปิดกระเป๋ามา ก็เจอแต่เครื่องสำอาง เจอแต่หนังสือที่เกี่ยวกับความงามทั้งหมดในช่วงตอนประมาณมหนึ่งอะยังจำความได้ก็คือตอนเล็กๆที่เราอยู่อนุบาลอะ เวลาแม่ไปทำงานอย่างเงี้ย เราก็จะเอาเครื่องสำอางของแม่อะมาเล่นแต่งหน้าตัวเอง ส่องกระจก อุ๊ย ตัวเองสวยหน้ามีสีอะไรอย่างเงี้ย คือชอบมาก คือเล่นแต่งหน้าแทบจะทุกวันกับน้องสาวนะคะ คือเราเป็นตัวตั้งตัวตีเองแหละ เราได้อิทธิพลจากแม่ตัวเองเนี่ยเยอะมากๆเลย คือคุณแม่เยมเขาจะเป็นคนที่รักสวยรักงามมาก คือแบบจะชอบแต่งหน้า ชอบแบบเข้าร้านทำผมไปมาร์คหน้าด้วยแตงกวา มาร์คสิวเซียนอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ไปหาหมอคลินิกความงามอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยเราเนี่ยอยู่แบบเนี้ยมาตลอด แล้วก็คลุกคลีกับคุณแม่มาตลอด เลยรู้สึกว่า เฮ้ย เราอยากเลียนแบบ เราชอบ เราอยากสวยอะไรอย่างเงี้ย นะคะ ตอนนั้นเยมอยู่ที่มหาลัยศิลปากรจังหวัดนครปฐม เยมก็ได้เห็นเว็บเว็บนึงนะคะ ก็คือเว็บจีบันนั่นเองที่แบบเขามารีวิวเครื่องสำอางความงามแชร์ประสบการณ์ ซึ่งตอนนี้เว็บจีบันก็ยังอยู่ใช่ไหม เยมก็เป็นสาวกจีบันแบบชอบหนักมาก คือต้องเข้าทุกวันเพื่อนๆขนาดไม่มีคอมที่บ้านเลยนะ ก็ต้องไปนั่งร้านเน็ตเพื่อไปไล่ดูว่าเขารีวิวอะไรกันบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็จะมีอีกเว็บหนึ่งก็คือพันทิป ดอท คอม ที่เราแบบติดมากเราก็จะชอบอ่านทุกอย่างที่ใครรีวิวเรื่องอะไรก็ตามก็จะอ่านหมดทุกอย่างนะคะ ก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าเอ้ยเราชอบทางด้านเนี้ย แล้วจนวันหนึ่งแยมก็เริ่มมีโทรศัพท์มือถือที่โพสต์รูปได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแยมก็เลยลองซื้อเครื่องสำอางมาจากร้านที่แยมชอบแล้วแยมก็ถ่ายรูปตัวเองนะคะลงไปตอนนั้นยังไม่ได้แบบโชว์หน้าอะไรมากมายนะก็ปิดหน้าแล้วก็รีวิวแบบเน้นเครื่องสำอางอะไรอย่างเงี้ยค่ะตอนนั้นจะเป็นช่วงที่คนยังไม่รู้จักเราเลยนะคะพอแยมได้มาเริ่มเป็นแอร์โฮสเตสก็เริ่มไฮเทคขึ้นเรื่อยๆใช่ไหมแยมก็อยู่ญี่ปุ่นใช่ไหมคะตอนนั้นเนี่ยแยมก็เริ่มซื้อกล้องและซื้อ MacBook อันนั้นจะเป็น MacBook ตัวแรกเลยที่แยมซื้อมานะคะราคาประมาณ สี่หมื่น กว่าบาทพอแยมได้ MacBook มาเสร็จปุ๊บแยมก็เริ่มเข้าอินเทอร์เน็ตตลอดเวลานะคะแล้วก็ใน MacBook เนี่ยก็จะมีกล้องแบบไว้อัดหน้าตัวเองอะไรเงี้ยแยมก็เอ๊ะเราแต่งหน้าทุกวันอยู่แล้วเป็นแอร์นะคะเดี๋ยวเราลงมาแต่งหน้าอัดคลิปหน่อยตอนนั้นก็คือไม่ได้คิดอะไรเลยเพื่อนๆคือทำเพราะความชอบความสนุกที่แบบชอบมาตั้งแต่แรกอยู่แล้วใช่ไหมก็เอามาหัดตัดต่อในโปรแกรมนะคะโปรแกรมที่แยมใช้นะช่วงนั้นเลยก็จะเป็น iMovie นะคะที่มากับ iPhone ที่มากับเอ่อ MacBook นะคะแล้วแยมก็ตัดสินใจโพสต์ไปแบบไม่ได้คิดอะไรมากโพสต์ไปในพันทิปนะคะเป็นคลิปแรกของแยมคลิปสอนแต่งหน้าสไตล์เกาหลีนะคะใครที่ติดตามแยมทันช่วงนั้นบ้างยกมือขึ้นใครที่ติดตามแยมตั้งแต่ช่วงแรกนะคะเมนเข้ามาหน่อยว่าเป็นแฟนพันธุ์แท้นะก็ตอนนั้นเนี่ยแยมก็โพสต์ไปปุ๊บ จากนั้นคือคลิปเนี้ยไวรัลเลยค่ะทุกคนคือไวรัลอยู่หน้าแรกของพันทิปเลยอะประมาณหนึ่งอาทิตย์ได้ทุกคนที่ รู้จักแยมอะเขาก็จะเทคมาเฮ้ยเธอเธออยู่หน้าพันทิปแล้วนี้หลังจากนั้นก็เริ่มมีคนติดตามเขาก็พิมพ์มาอะไรอย่างเงี้ยพิมพ์เม้นเม้นเม้นน่ารักจังบลาบลานะคะแยมก็ตัดสินใจโอ้คนติดตามมาเยอะเลยนะเนี่ยแยมก็เลยเริ่มเปิดเพจนะคะก็เป็นเพจ Facebook ในช่วงนั้นเนาะหลายปีมาแล้วที่แยมจำได้คือจากคนที่มีศูนย์ไลค์นะคะเด็กที่โนเนมมากไม่มีใครรู้จักเลยแค่คลิปนั้นคลิปเดียวก็คือมีคนตามประมาณ สองพัน ได้ในวันเดียวนะคะใน Facebook แยมก็เลยทำต่อมาเรื่อยๆนะคะด้วยความรักล้วนๆเลยไม่ได้มีเงินเป็นที่ตั้งไม่ได้มีความอยากดังเป็นที่ตั้งคือชอบเพราะใจรักจริงๆนะคะแล้วก็ทำมาเรื่อยๆจนถึงทุกวันนี้อะค่ะเพื่อนๆ เพื่อนมันมีอยู่ช่วงนึงอะที่แอมทำงานอยู่ที่ Japan Airlines ช่วงนั้นเราก็เริ่มแบบมีคนรู้จักจากไอ้พันทิปที่เราไปลงอันนี้แหละก็เริ่มมีนายแบบมาคุยกับเราว่าแบบเออถ้ายูจะ ทำด้านนี้ต่อไปอะคือไม่แนะนำเพราะเขาไม่อยากให้คนที่เป็นแอร์โฮสเตสมาทำอะไรที่ออกสื่อโซเชียลมีเดียเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยเยมก็เลยรู้สึกว่าเออมันค่อนข้างที่จะ ทรมานนิดนึงสำหรับแยมนะ เพราะแยมชอบอะไรแบบนี้มาตั้งแต่เด็กแล้วชอบเล่นชอบโพสอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หลังจากนั้นนะคะแยมก็เลยตัดสินใจเพื่อนๆลาออกเลย ลาออกจากสายการบินญี่ปุ่นเลย เพราะว่าเราจะไปอยู่สายการบินที่เขาอนุญาตให้เราทำได้ <laughs> บ้าไหมคืออันเนี้ยไม่ไม่เคยบอกใครมาก่อนเลยนะ เราก็ตัดสินใจลาออกมาอยู่อย่างนั้นนะเคว้งเคว้ง ไม่มีงานไม่มีอะไรเลย แล้วก็เริ่มมีคนมาจ้างรีวิวบ้างแล้วแหละในช่วงนั้น แต่เงินก็เทียบกับแอร์โฮสเตสก็ไม่ค่อยได้หรอกเยมก็ทำด้วยใจรักมาเรื่อยๆ ตอนนั้นเยมก็ตัดสินใจไปสมัคร Emirates นะคะ แล้วก็ได้ด้วย เออ แล้วก็เป็นสายการบินเดียวที่เขาอนุญาตให้เราเนี่ยสามารถทำบล็อกแล้วก็โชว์รูปในยูนิฟอร์มได้ด้วย เพราะเยมชอบแชร์อยู่แล้วไง เยมก็เลยโอเค เราโชคดีมากๆเลย เราได้อยู่ Emirates แล้วเราก็ได้ทำสิ่งที่เรารักไปด้วย นี่แหละค่ะ ก็เลยทำให้แยมเนี่ยทำบล็อกรีวิวต่างๆมาจนถึงทุกวันนี้นะคะ ก็ถ้าเราเนี่ยไม่ พยายามที่จะทำในสิ่งที่เราชอบแบบจริงจังแบบตั้งใจนะคะ เยมก็คิดว่าเยมก็คงไม่มาไกลถึงขนาดนี้ถึงว่าเราจะไม่ได้โด่งดังมากมาย หรือว่าจะไม่ได้มีคนติดตามเยอะแยะมากมายขนาดนั้นนะคะ ก็รู้สึกภูมิใจมากๆที่เรามาได้ด้วยตัวเองขนาดนี้ และจุดเปลี่ยนของแยมเลยก็คือในช่วงที่ไปอยู่ Emirates นี่แหละค่ะ แล้วแยมได้แชร์ประสบการณ์ให้กับคนในโซเชียลมีเดียได้ได้รู้ว่าเออเราเข้ามายังไงอะไรยังไงใครที่ติดตามแยมตั้งแต่ช่วงนั้นไหนเม้นเข้ามาหน่อยค่ะ ก็ทำให้คนเนี่ยติดตามแยมเยอะขึ้นแบบมากๆแบบเป็นจุดเปลี่ยนเลยนะ คือช่วงแรกที่แยมทำเกี่ยวกับรีวิวเนี่ยจะเป็น beauty blogger แบบจ๋าๆเลย จะไม่มีเรื่องอื่นเข้ามาแทรกเลยนะคะ แต่หลังจากนั้นพอเราได้เปิดโลกกว้างได้มาอยู่ต่างประเทศคนเดียวได้มาอยู่เอมิเรตส์แยมก็เริ่มมีไลฟ์สไตล์ที่เปลี่ยนไปก็คือได้ท่องเที่ยวทั่วโลกเลย เพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆ ตอนนั้นเนี่ยจะทำเป็นตามติดชีวิตแอร์นะคะ สามารถเข้าไปย้อนดูได้นะ เพื่อนๆคนไหนที่แบบอยากจะดูแยมในช่วงนั้นว่าแยมรีวิวอะไรบ้างก็เข้าไปดูได้นะคะ แยมก็ทำอันเนี้ยบล็อกไปบินเป็นในฐานะแอร์โฮสเตสเนี่ยสลับกันไปอยู่เรื่อยๆนะคะ มีเวลาว่างก็ค่อยมาทำแต่ว่าก็ไม่ค่อยได้ต่อเนื่องเท่าไหร่ เพิ่งจะมาทำจริงจังจริงๆเนี่ยตอนที่ลาออกจาก Emirates เองนะก็ประมาณหนึ่งปีครึ่ง แล้วก็ผู้ติดตามคือเพิ่มขึ้นเยอะมากเลยหลังจากที่เรา ลงโพสต์ของคลิปทำไมลาออกจากแอร์โฮสเตสอ่ะ คือต้องขอบคุณเพื่อนๆมากๆเลยที่ยังเข้าใจแยมอยู่นะ ก่อนที่แยมจะตัดสินใจลาออกเนี่ยต้องบอกว่าแยมคิดเยอะมากเลยนะ คือเรารู้สึกว่าเราไม่ไหวกับอาชีพแอร์โฮสเตสแล้วอะมันกดดันในหลายๆเรื่องอะค่ะ แล้วก็ไลฟ์สไตล์ที่แบบอดนอนบ้าง เรารู้สึกว่าสุขภาพเราไม่ไหวจริงๆ เราทำไม่ไหวแล้วอะไรอย่างเงี้ย ก็เลย ตัดสินใจที่จะลาออกทั้งๆที่ในใจก็แอบคิดว่า ถ้าเราลาออกเนี่ยจะมีใครติดตามเราอยู่ไหมนะ เพราะว่าเราก็คงดูไม่น่าสนใจอีกต่อไปอะไรอย่างเงี้ย อืมมันก็มาถึงในจุดนั้นแต่แยมก็เลือกที่จะจริงใจกับคนดูต้องบอกคนดูยังไงเราก็จะต้องบอกต้องบอกทั้งหมด <laughs> แยมก็เลยตัดสินใจโอเคโพสคลิปนั้นไปแล้วคลิปนั้นก็ไวรัลมากแล้วก็มีคนดูถึงสองล้านกว่าคนแล้วต้องขอบคุณเพื่อนๆมากเลยนะคะที่ช่วยสนับสนุนแยมมาตลอดแล้วก็พอลาออกมาได้สักพักเนี่ยก็ไม่รู้สึกว่าคนติดตามลดน้อยลงหรืออะไรนะคะก็ไม่ได้แทบจะเอฟเฟกต์อะไรเท่าไหร่ก็ต้องขอบคุณที่ยังรักที่เราเป็นตัวเราอยู่แล้วก็ปัจจุบันนี้เนี่ย ช่องของแยมเนี่ยก็ปรับไป ไปไกลมากๆเลยจากช่องที่เป็น makeup จ๋าๆก็กลายเป็นไลฟ์สไตล์เพิ่มขึ้นมาด้วยก็เป็นทั้ง Beauty and Lifestyle นะคะถ้าใครยังไม่ติดตามช่องทางอื่นๆแยมก็ลองไปติดตามดูได้นะคะใน Facebook นะคะแล้วก็ Instagram แล้วก็นี่เลยค่ะ YouTube นะคะ YAMUYAMI นะคะชื่อเดียวกันหมดเลยนะคะ และนี่นะคะก็คือความภูมิใจของแยมนะคะนั่นก็คือโล่ YouTube ที่มีผู้ subscribe นะคะครบ หนึ่งแสน คนนะคะซึ่งแยมอ่ะได้โล่เนี้ยหลังจากที่ลาออกจาก แอร์โฮสเตส ได้สักพัก สองสาม เดือนอะไรประมาณนั้นนะคะแล้วก็ตอนนี้มีผู้ติดตามครบ หนึ่งแสนเก้าหมื่น คนแล้วนะคะใกล้จะถึง สองแสน คนแล้วนะคะใครที่อยากให้แยมมีผู้ sub ครบ สองแสน คนไวๆก็กดกดให้แยมเยอะๆนะคะและโล่นี้นะคะก็ไม่ใช่รางวัลของแยมคนเดียวนะคะก็เป็นของทุกคนด้วยเพราะว่าถ้าไม่มีทุกคนเนี่ยก็คงจะไม่มีแยมในวันนี้นะก็มันเป็นกำลังใจหนึ่งอันใหญ่เลยแหละที่ทำให้เราแบบ ไม่เลิกล้มกันทำช่องเหมือนทุกวันนี้นะคะต้องบอกว่าแยมแบบบางทีก็ไม่ได้สปอนเซอร์เยอะนะคะก็มีบ้างไม่มีบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ทำเพราะใจรักล้วนๆแล้วก็รักคนดูอะค่ะอยากให้ทุกคนแบบ ได้เห็นกันตลอดตลอดอะไรอย่างเงี้ยเออมันเป็นกำลังใจที่ยิ่งใหญ่จริงๆนะก็ขอขอบคุณทุกคนมากๆเลยค่ะและนี่นะคะก็คือเรื่องราวการเป็น bloggger ของแยมนะคะว่าแยมเริ่มมาเป็นได้ยังไงเนาะน่าจะทำให้ทุกคนเนี่ยรู้จักกันมากขึ้นไม่มากก็น้อยนะคะก็ขอเป็นกำลังใจให้น้องๆพี่ๆทุกคนเลยที่กำลังทำช่องอยู่แล้วรู้สึกว่าหมดกำลังใจอ่ะคือแยมเข้าใจเลยนะว่าความหมดกำลังใจอันนั้นมันเป็นยังไงเหมือนเราตั้งใจทำคลิปออกมาแล้วมันยังไม่มีคนดูเท่าที่ควรอะไรอย่างงี้ค่ะใครที่แบบอยากฝากช่องก็เม้นฝากช่องได้ข้างล่างเลยนะคะ <laughs> แยมยินดีมากๆนะคะที่ช่วยเพื่อนๆนะคะได้ follower เพิ่มมากขึ้นนะคะก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะก็อยากให้ดูแยมเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างนะคะที่เราเนี่ย มา มีผู้ subscribe นะคะ เป็นหลักแสนได้ เพราะว่ามาจากตัวเราทั้งหมด มาจากความพยายาม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่เด็กเส้น ไม่ใช่ลูกคนดัง ไม่ใช่คนที่มีเงินจะทำอะไรได้ทุกอย่างนะคะ แยมมาจากศูนย์เลยนะคะ แล้วก็ถ้าใครอยากรู้เกี่ยวกับเรื่องอะไรต่างๆของแยมอีกนะคะ ถ้าแยมเนี่ยสามารถช่วยแชร์ได้นะคะ ก็เม้นมาด้านล่างนะคะ แล้วแยมจะเอามาทำเป็นหัวข้อการรีวิวต่างๆให้ทุกคนได้ดูค่ะ ก็วันนี้ต้องขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ให้แยมด้วยนะคะ ขอให้ทุกคนเนี่ย มีผู้ติดตามไวๆนะคะ แล้วขอได้ขอให้ทุกคนได้โล่แบบแยมไวๆนะคะ ก็วันนี้นะคะต้องขอบคุณทุกคนมากๆเลยค่ะ แล้วยังไงมาเจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย
If I can't have you, I don't want you to have anyone. And if you don't want me, there's something wrong with them, right? Maybe I got problems that I don't.